สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะมาตอนที่สิบสามนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเหมือนกันนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่เข้ามานะคะใจขอให้ดู หลายๆวันก่อนนะคะพี่น้องดูให้เข้าใจก่อนค่อยตัดสินใจนะคะเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรที่ให้เราวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะให้ดูตัวเด่นก่อน ค่อยพิจารณาว่าชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะบางท่านไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะพี่น้องไม่ให้ด่ากันนะคะ ค่ะ มาดูวันที่สิบสองก่อนนะคะพี่น้องคะ วันที่สิบสองใจให้เด่นเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะเด่นพิเศษหกและห้าเด่นปกติห้าและสี่ เด่น วี ไอ พี หนึ่งและศูนย์เด่นรวม สามและสี่นะคะพี่น้องคะ เฉพาะกิจนะคะบนมาสี่ ห้า สามล่างแปด สองนะคะพี่น้อง เข้าคู่ห้า สามนะคะสาม ห้าแล้วก็แปด สอง สอง แปดนะคะพี่น้องคะ เด่นเข้าแปดนะคะเด่นพิเศษใจให้หกและห้าไม่มานะคะบนมาศูนย์ เก้า ศูนย์ล่างหก ศูนย์นะคะ เด่นปกติใจให้ห้าและสี่บนมาหก หนึ่ง หนึ่งล่างหก หกนะคะไม่เข้าค่ะ เด่น วี ไอ พี ใจให้หนึ่งและศูนย์บนมาสี่ สาม หนึ่งล่างหก หกนะคะ เด่นมาหนึ่งนะคะเข้าคู่สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สามนะคะพี่น้องคะวันนี้หก หกเลขเบิ้ลมาทุกรอบเลยนะคะพี่น้อง มาตั้งแต่รอบ มาตั้งแต่ปกติจนถึง วี ไอ พี นะคะเลขเบิ้ลนะคะหกหกแล้วก็หนึ่งหนึ่งมาหกหกมาสองครั้งหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะมาต่อค่ะวันที่สิบสามขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ วันที่สิบสามใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่สิบสองมานะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติแปดหกหนึ่งหนึ่งพิเศษสามศูนย์เก้าศูนย์ วี ไอ พี เก้าสี่สามหนึ่ง แปดบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกสามบวกหนึ่งได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือสี่สิบสี่บวกหนึ่งได้สี่สิบหกนะคะ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาสี่มาด้วยนะคะหรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะจับคู่สองตัวหาความน่าจะเป็นคู่ด้านบนก่อนค่อยดูตัวเด่นนะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ มาหาความน่าจะเป็นของคู่ด้านบนค่ะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะใจชอบสี่หนึ่งนะคะพี่น้อง สี่สาม สี่สี่ด้านหน้านะคะ สี่ห้าก็ด้านหน้าค่ะสี่หก สี่แปด สี่เก้านะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้าค่ะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ สี่ห้านะคะ ห้าเจ็ด ห้าเก้าค่ะ หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ สี่หกอยู่ด้านหน้านะคะพี่น้อง หกห้า หกเจ็ด หกเก้านะคะ เรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาคู่ด้านบนอย่าเอาหมดทุกคู่นะคะให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจนะคะดูเด่นแยกใส่เด่นรวมก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ด เด่นปกตินะคะอยู่ที่เจ็ดและหก เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่เจ็ดและหก เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะอยู่ที่เก้าและห้านะคะ ประมาณนี้ค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้ดูเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะเดี๋ยวใจจะพาจับดูนะคะ เช่นนะคะหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่งนะคะหรือ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์นะคะหรือจะจับในนี้ก็ได้หนึ่งแปด แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งแล้วแต่ชอบนะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือ เลขหนึ่งและเลขหกนะคะเบิ้ลประจำวันก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ